ออน้อมน้อมถึงปรจัจนตาตเนาะไม่นีาจะมาพาอ๋อน้อมน้อมนามากรารพระเทระนุทิระเพื่อนจมาีและพวกเขาไเมขาผู้เคยพวกเคยได้ยินได้ยินนำกันเพื่อเอาไปพิจรารณาไว้ค่าเพื่อได้ะไกลกะเขาเมีนมาเนาะ เราจะมาพาแจะส่งให้เนะไปไว้พระสุดมนต์ภาวนาไว้เจ้านี้เลยสุดยอดเนาะบบไห้เงาโบไว้สันเะอาไปเจรนาคนยังมีลมหายใจเนาะอันชื่อได้เมด,ด่นะอย่างดีเนาะอาจะมาพาได้รวมคําสอนม่เจ้ามาไว้บนเดียวเนะรวมมาไวบ้บนเดียวนะเป็นอะไรไปฟังผมกันเลยเนาะ หูบอเพียงเวทนาบอเทียงปตญญาบอเทียงตั้งขานบอเทียงวิญญาณบอเทียงตาตาบอเทียงหูบอเทียงดังบอเทียงลิ้นบอเทียงกายบอเทียงใจบอเทียงหูบอเทียง เทียงบ่อเทียงกินบ่อเทียงรถบ่อเทียงโอสถะบ่อเทียงธรรมรมบ่อเทียงอนอยบ่มีความลังเลสงสัยูบ่มเนตัวตนเวทนาบ่ม่นตัวตนเป็นญาบ่ม่นตัวตนตั้งขานบ่ม่นตัวตนวิญญาบ่ม่นตัวตน รูเป็นมารเวทนาเป็นมารปัญญาเป็นมารตั้งขานเป็นมารบิญญาณเป็นมารอีกคนทั้งหลายงูเวทนาเปญญาตัจจ้งขานบินญาณบอมันชัวจนห้าหกว่างูเวทนาเปญญาตัจจ้งขานบินญาณตั้งขานบินญาณ นี่จะเป็นตัวจัเรวนั้นงูเวทนาสัญญาสังขานวิญญาณนี่คงบอกเป็นไปเพื่ออาภาตอังังจะได้ตามความพัฒนาในหูเวทนาสัญญาตังขารวิญญาณว่าก็งูเวทนาสัญญาตั้งขานวิญญาณของเฮา จงเป็นไปอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นไปอย่างนั้นเลยก็พอเหตุหูเบินาสัญญาตั้งการวิญญาณบ่เมนจอจนจานั้นหูเบินาสัญญาตั้งการวิญญาณจงเป็นไปเพื่ออาพาธและบ่ใดตามความพัฒนาในหูเบินาสัญญาตั้งขารวิญญาณบ่ ออหู้เบทนาสัญญาตังการวิญญาณของเฮาจงเป็นไปอย่างนี้เถิดจะได้เป็นไปอย่างนั้นเลยวิคุ้าทั้งหลายท่านทั้งหลายจะสำคัญกอนั้นว่าแนวใดหู้เวทนาสัญญาตังการวิญญาณเชียงหรือบ่อเชียงบ่อเทียงขน้อยอพระองค์ผู้เจริญ พ่อสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกหรือเป็นสุขนอเป็นทุกพระองค์บ่เจริญพาะสิ่งใดบ่เที่ยงเป็นทุกมีความแปรเปลี่ยนเป็นธรรมดาควรรหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั้นกองเฮานั้นเป็นเฮานั้นตัวจนกองเฮาบอกวันเห็นเป็นนั้นพระองค์ผู้เจริญ มูเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกยากหรือระละเอียดตามถามนิปานิชทั้งที่อยู่ในที่ใกล้หรือที่ไกลมูเวทนาสัญญาสังขารปิญญาณทัญญ้งหมดนั้นท่านเห็น อันทั้งหลายจงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความปิดจ,จริงอย่างนี้ว่านั่นบรม่นของเฮานั่นบรม่นเฮานั่นบรม่นตัวตจนของเฮาตาหูด,ดังลิ้นกายใจมีภาวะเป็นที่หักเป็นภาวะที่หินดีในใจโลกตันหานีเมื่อจะละยอมละใดที่บนั้น เมื premises, ่อจะดับยอมดับในสีบนั้นหูทั้งหลายเสียงทั้งหลายกินทั้งหลายลดทั้งหลายโอสภาทั้งหลายธามารมทั้งหลายมีภาวะเป็นที่หักมีภาวะเป็นที่ยินดีในโลกจั่นหาเมื่อจะละยอมละในสีบนั้นเมื่อจะดับยอมดับในชีบนนั้นความหูแจงทางตาความหูแจงทางหู ความหูแจงทางดังความหูแจงทางลินความหูแจ่งทางกายความหูแจงทางใจการกระทบทางตาการกระทบทางหูการกระทบทางดังการกระทบทางลินการกระทบทางกายการกระทบทางใจมีภาวเป็นที่หักมีภาวเป็นที่งดีนรกจันานี้เมือจะละยมละในที่ปอนั้น เมื่อจะดับยอมดับในที่นั้นความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางตาความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางหูความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางดังความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางลิ้นความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางกายความรู้สึกเกิดแจการกระทบทางใจมีภาวะเป็นที่หักมีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก กัญหานี baptism, mm ้เ hmm. มื่อจะละยอมละในสิบวันนั้นเมื่อจะดับยอมดับในสิบวันนั้นความจำในในหูความจำในจำในในเสียงความจำในในกินความจำในในรสความจำในในโอสภาวะความจำในในธรรมลมความระลึกถึงหูความระลึกถึงเสียงความระลึกถึงนกินความระลึกถึงรสความระลึกถึงโอสภาวะความระลึกถึงกรรมลม ความอยกในในหูความอยกในเสียงความอยกในกินความอยกในลถความอยกในโอสภาความอยกในธรรมลมความกินตองกอหูความกินตองกอเสียงความกินกินตองกอกินความดินตองกอรลดความดินตองโอสภาความดินตอง กินจองก็โทธรรมลมมีพุทธะว,วนาภูมิอะทุเนะขันธ์ห้ามีส่วนทั้งห้านะส่วนที่เป็นหูบห้างหรือฮุวนที่เป็นความรู้สึกหรือเบตน,นาวนที่เป็นความรู้สึกสัญญาควรที่เป็นความรู้สึกตั้งขานทั้งหลายความส่วนที่เป็นความรู้สึกวิญญาณ เครื่องจิตตอทางทิพย์สองคู่เครื่องจิตตอคือดังเครื่องจิตตอคือตาเครื่องจิตตอคือหูเครื่องจิตตอคือหูเครื่องจิตตอคือดังกว่าเครื่องจิตตอคือเสียงเครื่องจิตตอคือลิ้นเครื่องจิตตอคือกินเครื่องจิตตอคือรสเครื่องจิตตอคือกายก็เครื่องจิตตอคือจับผัดเครื่องจิตตอคือคือธรรมอารมณ์เครื่องจิตตอคือใจ เครื่องที่ต่อคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจธาตุที่เป็นชีอยู่้วยตนเองมีสิบแปดอย่างตาเป็นธาตุหูเป็นธาตุการหับหูทางตาตาเป็นธาตุหูเป็นธาตุเสียงเป็นธาตุดังเป็นธาตุกินเป็นธาตุการหับหูทางดังเป็นธาตุดินเป็นธาตุรถเป็นธาตุการหับหูทางดินเป็นธาตุเป็นธาตุกายเป็นธาตุ สัมผัสเป็นธาตุการหามหูธากลายเป็นธาตุก็เอาไว้ทีนี้มันยาวเนาะ่อปที่สองอนุโมทนาปฏิกรรมปังต่อปที่สองเนาะสาธุอนุโมทนาบุญกุศลองปรเกิดเนาะ